ผมชอบเมนนี้มากเลย น้องเขาสังเกตดีมากเลยก็คือ ตอนเปิดคันเร่งตอนต้นทำไมเสียงเครื่องถึงย่อลงครับ คลิปนี้ยาวมากนะ แต่ความรู้ล้วนๆเลย อย่างแรกต้องมาดูกันก่อนนะครับ เราขึ้น dyno เพื่อต้องการวัดแรงม้านะครับ ซึ่งเราต้องการกราฟนี้ขึ้นมาอยู่บน dyno ซึ่งการที่เราจะวาดกราฟนี้ได้นะครับ เราจะต้องเริ่มต้นด้วยความเร็วนะครับ เราจะมีความเร็วเริ่มต้นในการเริ่มต้นวาดกราฟกันอยู่ แล้วเราก็จะเปิดคันเร่งจนสุดนะครับ ลากไปจนรอบมันตัดนะครับ คันนี้ Ninja 400 น่าจะเป็นเกียร์ 4 มั้ง รอบตัด 160 170 โดยประมาณ ตัว dyno ที่เราใช้นะครับ เป็น dyno dynamic นะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันเยอะมากๆเลย เป็น dyno ประเภท Eddy Current นะครับ ในนี้มันเป็นตัว Retarder จะสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าเพื่อสร้างสนามแม่เหล็ก เพื่อเพิ่มโหลดที่ล้อให้เราได้นะครับ ตัวลูกกลิ้งเนี่ยจริงๆมันเบามากๆเลยนะ เอาเท้าปั่นก็หมุนแล้ว แต่ตัวนี้จะสร้างโหลดนะครับ เข้าไปที่ล้อทำให้เกิดการต้านล้อและมีโหลดให้เครื่องยนต์ กลับมาอีกเรื่องกราฟเดิมนะครับ ตัวฟังก์ชันของ dyno เนี่ยเราจะต้องตั้งก่อนนะครับ ว่าเราจะ ramp ด้วยความเร็วเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับคำว่า ramp หมายถึงว่าการที่เราจะวาดกราฟเนี้ยมันจะเป็น ramp rate ขึ้นไปนะครับ อันเนี้ยลึกไปถามวิศวกรนะครับ กินเบียร์เป็น10ขวดอะถึงจะรู้เรื่องอะคำว่า ramp อะสรุปง่ายๆเลย เราจะต้องตั้งค่าความเร็วเริ่มต้นในการวาดกราฟนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมตั้งไว้ที่ 60 แล้วก็สุดที่ 300 นินจา 400 กูวิ่งได้ 300 ป่าวะ ไม่น่าถึงอะนะ ก็ตั้งเกินไว้นั่นแหละ คราวนี้จะมีอีกหนึ่งค่าที่ต้องตั้งก็คือ stabilize time นะครับ อันนี้ตั้งไว้ 1.5 วิ ค่านี้แหละครับ มันคือค่าที่เอาไว้ทำให้เครื่องยนต์มีรอบที่ตกลงตอนที่น้องถามครับ แล้วทำไมเราต้องตั้งค่า stabilize time ด้วยนะครับ มันอย่างนี้ครับ การที่เราจะวัดแรงม้าและพอตกราฟได้เนี่ย บางคนอาจจะบาง dyno บางตัวอาจจะเป็นการกดปุ่มแล้วก็เริ่มวาดกราฟใช่ไหมครับ แต่อย่างนี้ครับ การวัดแรงม้าเราจะวัดก็ต่อเมื่อคันเร่งมันหมดปลอกใช่ไหมครับ ซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นคือ ถ้าเราเร่งจนความเร็วของล้อเนี่ยวิ่งไปถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะทำการชะลอความเร็วให้ค้างอยู่ที่ 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นเวลาที่เราตั้งไว้ ซึ่งอันนี้เราตั้งไว้ 1.5 วิคำถามคือเพื่ออะไร เพื่อให้ dyno บอกเราว่า dyno จะเริ่มวาดกราฟแล้วนะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปิดคันเร่ง เปิดให้สุด ไม่ต้องไปกอนะครับ ซึ่งบางทีถ้าเรากดปุ่มแล้วเราวาดกราฟเนี่ย เราอาจจะกดไม่พร้อมกับบิดคันเร่งก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรา hold speed เอาไว้นะครับ 1.5 วิ 1.5 วิเราสามารถบิดคันเร่งได้สุดแน่นอนนะครับ รวมไปถึงอาจจะเป็นในเรื่องอื่นบางทีคลัตช์เคิร์ตต่างๆนะครับ หรือบางทีอุณหภูมิ หรือถ้าเป็นรถที่มี turbo boost อาจจะยังไม่มาอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่หลายหลายๆปัจจัยเลยนะ นินจา 400 เรานะครับ เดี๋ยวเราจะวัดที่เกียร์ 4 นะครับ พอเราเริ่มปั่นความเร็วปั๊บเนี่ย ตัว dyno จะแจ้งเตือนแล้วนะครับ ว่าให้เราเนี่ยเร่งจนถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดให้ดูนะ อ่ะ เร่งไปแป๊บนึงผมขอเปิดพัดลมอ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเร่งนะ ค่อยๆเร่ง คันเร่งบิดไม่สุดนะ ค่อยๆเร่ง อ่ะ30 40พอ50ปั๊บเนี่ย มันบอกให้เปิดคันเร่งสุด ประมาณนี้นะครับ คือจังหวะที่มันโฮตัวเนี้ย 1.5 วิอ่ะ เพื่อเป็นการบอกว่า มึงเติมคันเร่งให้สุดนะ รถจะได้วัดแล้วได้แรงม้าสูงที่สุดจริง ๆ นะครับ ประมาณนี้ใครสงสัยเกี่ยวกับอย่างอื่นต่อก็ทักมาถามได้นะ นี่นี่นี่ท่อ O2 และอื่นๆอีกมากมายนะครับ มีอีตู้นี่ด้วย เยอะเยอะเยอะคือ dyno ตัวนี้มันของเล่นมันเยอะอะฝากถ้าชอบคอนเทนต์ที่ดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด save กดอะไรก็ได้อะเออให้คนอื่นเห็นด้วย เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันใหม่นะครับ สงสัยสงสัยเยอะถามไว้ เดี๋ยวกูมาตอบชอบ